ก่อนนะครับ
で、サブのメンバーしっかりゲーム見ながら準備しよう。
แล้วคนที่เล่นสำรองเตรียมพร้อมตลอดเวลานะครับ พร้อมตลอดเวลาให้เปลี่ยนให้เพื่อนนะครับ
ね。
มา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 
เฮ้ย ช่วยกันนะเอ่อวันนี้ก็เป็น
サポートしましょ
โอกาสของหลาย ๆ คนนะที่ยังไม่ได้ลงไปเล่นนะแต่ก็อยากจะให้ทุกคนลงไปเล่นด้วยความเชื่อมั่นนะเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นซึ่งกันและกันนะเฮ้ยสุดท้ายนะสามคะแนนช่วยกันนะเฮ้ย
ตามเขาให้取りましょう
หนึ่งสองสาม
ตามโชคดี
โอเค